การแล้วก็แนวทางการดำเนินการมาตรการต่างๆของจังหวัดสงขลา
ทุกคนเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ท่านทรงพล สวัสดิ์ธรรม ท่านก็ เป็นห่วงเป็นใย ก็ได้ทางจังหวัดสงขลา ได้ มีการ วางแผนประชุมปรึกษาหารือกัน ก็ได้มีการ วางแผน ให้ความรู้ความเข้าใจ ซึ่งถ้า อยู่ในระดับก็จะมีการแจ้งเตือน และมีมาตรการ ซึ่งหน่วยงานที่จะเข้ามา ช่วยเสริมในตรงนี้เนี่ย ก็มีการบูรณาการกันหลายหน่วยงานจาก ทาง สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะครับ หมอกควัน และบรรเทาสาธารณภัย ที่จะจัดหามาเพิ่มเติมให้ครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะ มีการเป็นยังไงนะครับ ท่านจะได้ ทราบและก็ป้องกันตนเองได้ครับ โดยเฉพาะผู้ป่วย โรคทางเดินหายใจ หรือว่าเด็กเล็กที่ทางจังหวัด จะดำเนินการหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง ทุกหน่วยนะครับ
จังหวัดได้ตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาหมอกควัน จังหวัดสงขลานะครับ อยู่ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาครับ
การสวมที่ถูกต้องเอาสีเข้มไว้ด้านนอก สีเข้มเนี่ยจะมีลักษณะมันๆแววๆฮะนี่คือเคลือบสารป้องกันความชื้น
ครับ อย่าใส่ผิดด้านนะ เชิญครับ เชิญครับ ครับเชิญเลยครับมาเลยครับ ครับ ครับใส่ให้ถูกด้าน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้ เอาครับเอาครับเนี่ย ไหนไหน